สวัสดีครับ มาเบิ่งอีกคู่ครับ ไทยกับไทยครับ ทีมคูมูลชนลีครับ กับอินชอนครับ อินชอนเพิ่นมาเยี่ยมครับมื้อนี้ เบิ่งรอบๆสนามครับ คนมื้อนี้หลายคักครับมื้อนี้ นักเตะหลายครับผมมื้อนี้ ครับผม ครับคู่นี้ครับชิงเงินรางวัล300,000 วอนครับผม ชิงเงินรางวัล300,000 วอน 0-0 ครับ ทีมอินชอนได้แต้มครับผม 1-0 อ้าวติดเกี่ยวครับลูกนี่ เอา โว้ย ครับอันนี้ผมอันบ่แม่นไล่เฟซครับอันนี้ผมเสียลง YouTube ผมเสียอัดคลิปไว้ครับ YouTube ผมอันนั้นช่องชายน้อยสายล่าครับผม YouTube ผม
อืม
ชายน้อยสายล่าครับอันอยู่ใน YouTube ผมครับ ผมเพิ่งเอาลงอันนี้อันนั้นเลย
ว่าแค่นี้ก็ยังก็
ชายน้อยสายล่าครับผม
โอ้สาวหน่อย สายน้อย
ใช่ครับ
สายน้อย
ครับ น้อยแล้วก็วักมาน้อย วักสายล่าสอเสือ สอ ล่าไม่อันลอลิงมาอีกล่าไม่ครับ นี่นะครับ
อันนี้
ครับ
เขาจะให้ไปติดตาม
ครับผมเพิ่งได้30กว่าคนขอบคุณครับ
ไอ้ลองดูนะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะผมไม่ค่อยนั่นไม่ค่อยได้ถ่ายไม่ค่อยได้เพราะกันละ โดนที่เอาลง <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาลงเรื่อยๆอยู่ครับ
อยู่ประจำสนามอยู่ครับ
ผมมาทุกมืออันเสาร์อาทิตย์ผมมาทุกอาทิตย์ บักหนีเงียบเงียบตะโดนเด้
ไอ้สมไส้ไอ้สมไส้เป็นไงไอ้สมไส้ โอ้ยางงานนี้จะโดนแล้ว
โอ้ก็สบายดีเด้อเนาะ
เอาทางไหน
เอาฟังทั้งพูด
แน่ไปเอาแล้ว
บ่กินได้ไหมจังหมื่น
กินแล้วเด้มาเงินเดียว
บ่ แต้มเธออย่าลืมอันนั้น
ไม่รู้กัน เอากับพ่อมาเมื่อกี้เถียงกันบ่ได้เถียงกันจ้อยจบจ้อย
อันเขาว่าเขาได้13เนาะมันบ่ฮอด
ปลาเด้ปลาน่ะ ปลาเอาทางไหน
3-1ครับฟังคูมูลแต่ครับลูกนี้ คูมูลได้แต้มครับผม4-1คูมูลได้เสิร์ฟครับ ลงจำเรียบ จำเรียบเลยลูกนี้ <laughs> ฟังอินซอนได้เสิร์ฟครับผม1-4อ้าวได้แต้มครับฟังอินซอนได้แต้มครับ2-4ได้แต้มครับ3-4แต่ครับลูกนี้ ได้แต้ม 5-4แล้ววะ แกะไปสวยครับหยอดบอขามครับผม6-4ครับ เหยียบลูกนี้ครับเอาเสียครับลูกนี้4-6ครับ มีจอนในเสิร์ฟครับผม ออกครับ5-6ครับ แต่ครับลูกนี้6-6ครับผม ออกครับลูกนี้6-6ครับ แตกอีกแล้วครับลูกนี้7-6ครับ บอมไปเลยมากูตาไป7-6ออกครับลูกนี้7-6แตกเลยครับลูกนี้8-6ครับ ออกครับลูกนี้6-8เปลี่ยนเสิร์ฟครับ8-6ครับ เสิร์ฟมาครับลูกนี้เอาหัวเปิดบอดีครับเสียครับลูกนี้9-6ครับ เปิดขึ้นได้ครับลูกนี้ตั้งไปครับนานิด เรียบบอขามครับผม10-6ครับ ฝั่งคูมูลในเซอร์วีครับ10-6เปิดลูกดีบดีครับ6-10ครับ เปิดบดีฟังหน่อยนะเอาตั้งได้ครับลูกนี้10-6ครับ เปิดขึ้นได้ครับลูกนี้ยกขึ้น เตะลูกนี้เรียบร้อยครับ6-10ครับฟัง อินซอนครับเสิร์ฟ เอาเปิดบดีครับลูกแรกเอาตั้งได้อยู่ครับ ยังประคองได้ครับลูกนี้ ฝั่งคูมูลเสิร์ฟครับ0-6เสียครับลูกนี้ ได้แต้มครับ11แล้วครับ11-6ครับ นี่ออกครับผม6-11ครับ เสิร์ฟไปหลังตีนตัวเอง ออกครับลูกนี้ได้แต้มครับผม
กินเองนะ รอเกินหน้าเกินตา
7-11 7-11ครับเสิร์ฟลูกนี้ โอ้เสิร์ฟหนักครับลูกนี้ยังรับได้11-7ครับ บอขามครับ อันนี้เสิร์ฟครับ7-11รับยังครับลูกนี้เอายังได้อยู่ครับ ออกครับลูกนี้12ครับโอ้ย8-11ครับ 11-8ครับผมยังล็อกอยู่ครับทางนั้น <laughs> 8-11ครับอินซอนได้เสิร์ฟครับผม ปะผานบางๆมาแล้ว ตั้งขึ้นลงนี้ฟาดลงเรียบร้อยครับ11-8ครับ ตั้งขึ้นไก่เนี่ยลูกนี้บ่อขามครับผม ได้แต้มครับ12-8ยังล็อกได้ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับผม ทางอินซอนได้เสิร์ฟครับ8-12ครับ12-8ครับ มาใส่ครับลูกนี้เตะครับโอ้ ได้แต้มครับ13-8ครับ ฝานลูกนี้บ่อขามครับ8-13บ่อขามเหมือนกันครับ13-8ครับ มาแล้วนี่เปิดซ้ายขึ้นครับเอาตั้งได้ครับ ดีครับลูกนี้ 13-8ครับ เปิดเขาขึ้นครับ ตั้งงามครับลูกนี้ บ่อขามเนตครับ 14-8ครับเกมสุดท้ายแล้วครับแมตช์แรกครับ อ้าว ครั้งแรกครับ14แล้ว สายสุดแต่ครับลูกนี้เกมครับผม เกมนะครับ15-8ครับผม ฟัง คูมูลซอลรี่ชนะครับอินซอนครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับสายหน่อยสายลาครับผมสวัสดีครับ